ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่างเด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเองเพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์และมีชีวิตที่สะอาดที่จเจริญมั่นคงได้เริ่มมาอยู่พระโตมเมื่อประมาณปีส 3, 3สมัยนั้นก็มีการบุกรุกทำลายป่ากันมากมายทีเดียวก็ได้ปรามาตัวต่อชาวบ,บ้านว่า จะทำอย่างไรให้ป่ามันเหลืออยู่จะทำอย่างไรให้มนุษย์เราที่อยู่ที่นี่อยู่กันอย่างมีศักดิ์ศรีและอยู่กับป่าได้ก็เ,เลยใช้แนวคาดดำเนิดัลของพระเจ้าอยู่หัวว่าถ้าจะให้ประชาชนปลูกป่าในแผ่นดินเราต้องปลูกต้นไม้ในใจคนซะก่อนกระบวนการปลูกต้นไม้ในใจคนก็คือใช้กระบวนการของเวทีชาวบ้านนั่งพูดคุยเพื่อจะส่งเสริมไม่มีต้นไม้ในหัวใจแล้วหลังจากนั้นเขาจะนาต้นไม้ในใจไปปลูกในพื้นที่ถึงปัจจุบันเะครัรูปแบบการเกษตรเปลี่ยนไป จากสวนกาแฟเป็นกเกษตรเชนรีเวศท,ที่เราเรียกว่ากเกษตรสี่ชั้นมีลักษณะดุพื้นิเวศเหมือนกับป่าก็เหมือนกับว่าเราได้ยึดพื้นที่กลับขึ้นมาเป็นป่าโดยได้รับความยินยอมพร้อมใจและทุนพอใจของสื่อชนเพราะต้นไม้ทุกตน้นเป็นต้นไม้ที่ประชาชนได้ประโยชน์และประชาชนปลูกจากหัวใจค่อนข้างจะมั่นใจว่าซื่อสัตย์ต่อต่อแนวคิดของตัวเองและวิธีการจัดการต้นน้ําแบบอยู่ร่วมกันกับคนเนี่ยมันจะสานติและยั่งยืนผมรู้สึกว่า ถ้าผมท้อถอยและจากไปทุกคนนะึ่วันหนึ่งข้างหน้าธรรมชาติถูกทำลายก็แสดงว่าผมไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพที่จะรักษาทรัพยนี้เอาไว้เลย